มาฮัลโหลลูกค้านะคะ มาวันนี้เรามานำเสนอ เสานะคะ เสาไม้เต็งนะคะ หน้า8นะคะ สวยๆเลยนะคะ เรากำลังจะรื้อลงนะคะ หน้า8ยาว4เมตร30นะคะ ลูกค้า ตัวหลักๆเราเลยจะมีอยู่12ต้นนะคะ หน้า8ที่สวยๆนะคะ4เมตร30นะคะ ดูพี่เขายืนเขานอน เอ้ยเขานั่งอยู่ข้างบนนะคะ จะเอาไม้เครื่องลงนะคะ เห็นไหมคะ ความสูงก็เนี่ยนะคะ ดู คนงานยืนอยู่กันอยู่นะคะ คือสูง4เมตร30นะคะ ลูกค้า หน้า8เสาไม้เต็งนะคะ12ต้นคือหลักๆเลยนะคะ หลักๆ12ต้นสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมามีล็อกนี้ซึ่งเป็นล็อกห้องครัวนะคะ ล็อกห้องครัวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จะเป็นหน้า6นะคะ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นิชาบอกเลย แต่ว่า ยาวเท่ากันนะคะ คือ4เมตร30นะคะ แล้วก็อาจจะมีประมาณ3เมตร50ทางนู้นนิดหน่อยนะคะ รวมเบ็ดเสร็จคือ ทั้งหมดเลย21ต้นนะคะ ลูกค้า รวมเสาเล็กๆ2ต้นนี้ด้วยนะคะ เสาสั้นนะคะ นิชารวมไปให้เลยนะคะ ทั้งหมด21ต้นชุดนี้หน้า8นะคะ ลูกค้า21ต้นหน้า8ไม้เต็ง ซึ่งเอาไปทำบ้านได้สบายๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เรามาจัดกันอยู่ที่21ต้น 20,000นะคะ เดี๋ยวป๊อปบอกแป๊บ 20,000นะคะ ลูกค้ามา 20,000ไม่รวมส่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ นี่กำลังเอาไม้เครื่องลงกันแล้วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ มาดูมุมนี้เป็นไงคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ มาดูมุมรอบๆกันเลยนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเสานะคะ 20,000 21ต้น หน้า8นะคะ ยาว4เมตร30นะคะ สวยทุกมุมมองนะคะ ลูกค้า นะคะ ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะคะ เราส่งตาม คิดค่าขนส่งตาม ระยะทางนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 นะคะ ค่าขนส่งเนาะอยู่ที่ระยะทางความไกลนะคะ นี่นะคะ21ต้นจัดไป 18,000ก็ได้ค่ะเอา พิเศษเลยมา 18,000มาอยากขายละ 18,000มาจัดไปเลยนะคะ ลูกค้านะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะคะ โทรมาหานิชาได้นะคะสำหรับเสานะคะ ตรงกับสายงานท่านใดก็ทักนิชามาได้นะคะ หน้า8ยาว4 เมตร 30นะคะ ลูกค้า เสาไม้เต็งค่ะเสาไม้เต็งนะคะ